เป็นเพิงหินอันนี้ฮะมันทำ
เพิ่งหิน
เพิงหินที่ว่า
เขตเมืองวิระทั้งพีแหละเอิ้นว่าทำโพง
สบายดีทุกคน ยินดีต้อนรับเข้าสู่วิดีโอที่สามนะของการมาป่ามันนี่ แล้วมื้อนี้เราสิได้พาทุกคนรออัน ขึ้นไปเบิ่งภูไอ้ยขึ้นไปเบิ่งถ้ำ หรือว่าเป็นถ้ำที่ สมัย โบราณยังไงแหละสมัยก่อนนะที่ว่าพวกทหารพรานนะยังเขาอยู่นั่น เพราะว่ามี เมื่อนี้มีอันคนอยู่ในหันสองคนหรือสามคนนี่แหละเป็นพักอยู่หัน แล้วเราก็เลยอยากเลาะไปอยากเลาะไปเบิ่งนะแล้วก็สิพาทุกคนไปเบิ่งพร้อม ไปมื้อนี้ก็สี่คน สี่คนคือเก่า โอ้ผู้ผู้ แนมเห็นอยู่เทิง
ไผเหลียวเห็นก็ไม่ธรรมดาอะไรอย่างอะไร
แนมจะเห็นอยู่เนาะแต่ว่ามาผัด ยังอีกไกลเลยนะ
สองลักหรือว่าสองลักก็สองลัก
เออ
เออ เอายัง
หางแนมเบิ่งเสือคือไก่เนาะ
เอายางแต่บอลทำมานี่ให้ลักหนึงแล้วจากนี่ไปหาถ้ำสองลัก เออ
เออ
รวมแล้วสองลักนะ
เออ
ไปเนาะไปเนาะ ไปพวกนี้
แนมเบิ่งคือว่าไกลๆนะ
มานี่
อยู่เทิงนะบ่ ขับไปมันก็เป็นถ้ำจบดีนี่บ่
ทำแหละ
อืม
เป็นย่านนะ เขาเคยไปนอนเธอก็ไปนอนแต่ว่าตีรถกลับ เอารถกลับ
อืม
มันมีจะไปนอนนะ
เออ
มัน
หากเบิ่งคือแป้นเขาเนาะ
มันเป็นยังแต่ว่าไปเบิ่งแล้วมันเคิงมันยุ่งมันยะนะเฮ้ยเลยยาโอ้ย
เออว่าแล้ว คือสกปรกแน่เนาะ
มันเออชกบกมันชกบก ก็เลยหลอดนั่นก็เลยโอเค
โอ้ แนมเบิ่งแม่นบ่อยู่เทิงนะ
เออ มองนั้นมีสัญญาณเน็ต
เออ
นั่นบอก
โอ้เป็นหน้าผาเขาเลยเด้อ
มองนี้จะมองมองจุบซอมบี้สีงามเลย ไปเลยงาม
อืม
ยังไม่ได้ดิ
เริ่มละเริ่มมีแถวนี้นะที่
คือขึ้นมานี่ก็เริ่มอันนั้นเลยนะ เพราะว่าทางเทิงนี่มันจะเป็นอันนั้นเป็นบ่อน ถ้ำนะ
มันเพิ่งหิน
เพิงหินเนาะ
เป็นโพง
ว่าแล้วก็ เพิงหินนั่นแหละส่วนหลายแถวนี่ฮะ
อันนี้เออทำ
แถวนี่ฮะบ่ค่อยแม่นถ้ำดอก คันเป็นถ้ำนี่มันก็ต้องเป็นอันนั้นเข้าไป
เอาเลิกเลย
ได้อันอัน
คือถ้ำปุงย่านะเอออันนั้นอันนั้นถ้ำนะ
โอ้ งามอันนี้ครับมัน
เออ แต่ว่าคืออยู่เทิงนี่ส่วนหลายเป็นพงหินเพิงหินแบบเพิงหินใหญ่ๆนะ นี่คือทางรถไทยนะไปได้เลย รถไทยนะ มันอยู่เทิงคือตรงโค้งไปทางบนนะ ที่ว่าเป็นเพิงหินนะมันอยู่เทิงพุ่นแหละ นี่มาฮอนนี่โอ้ยทางเทิงงามมันเลยทุกคนจะคือมีคนจับขึ้นไปย่อว่างไว้นะ แต่ว่าคือสิบ่มีไผ มาเอาไปว่างไว้ดอกนั่นนะ คือเพิ่นว่าเป็นอันค่ายทหารเก่านะ แต่สมัยตะกี้แต่ว่าจักแนวใดเฮาก็บ่จักเรื่องเล่าของเขา
ระวังนะ เดี๋ยวขึ้นได้ได้ได้
สมัยโบราณ
อ๋อได้ได้ไม่เลย อะไร
โอ้ยสงขานล่ะ
โอ้ย
พอขึ้นมาในลมเย็นเย็นทุกคน จากที่วังได้เนี่ยบ่มีลมนะพอขึ้นมาพอ อยู่ถึงเนี่ยมันสูงนะ นี่ก็พากันหาสัญญงสัญญาณและทีมงานเฮาก็ พากันถ่ายรูปนะ เก็บไว้เพื่อว่ากลับไปแหละพอได้โพสต์ลงเฟซอ้างหมู่ได้เนาะ
ไร
อ้า โอ้นี่นะจะคืออันเอาขึ้นไปว่างไว้เลยนะทุกคน แต่ว่าโบแมนนะนี่เวลาฝน ฝนตกฝนหยังเขาไปอยู่ได้ นี่หลบฝน อ่ะนี่ก็ทีมงานเราขึ้นไป เบิ่งอยู่เทิงนะเบิ่งจะคือมันสิอนาลงนะ
จะขึ้นมานี่
แต่ว่า
เดี๋ยว ดึงเดี๋ยวดูก่อน แล้วก็ย่อยไม่เคย
<laughs> โอ้เบิ่งได้ โอ้เบิ่งมินมินเลยนะทุกคน พอดู
น้อยมันตกเนาะ
เป็นตาหยานเนาะสมมติ
มันยันตกคุณ
สมมติปีนปั๊บลงนี่เฮ็ดอะไร
ป้าที่ดูไม่ใช่คอเลย
ตายเลยเนี่ย ตายเลยเลยเนี่ยโอ้
ถ่ายหุบลิ้นเพิ่นเลยเนาะ มีคนถ่ายเด้ลงถ่าย น่ะโทรศัพท์ถ่ายนี่
แน่นอน น้ำนี่ไหลลงมาตั้งแต่เทิงภูพุ่นนะทุกคน
อ๋ออ๋อถ่ายข้างหลังนี่เนาะ ข้างหลังอ่ะ
โอ้โถ คือมานี่สวยงามเลยทุกคน ยืนเรียงไล่กันอยู่นะอ๋อโถ โอ้แน่นอนเลย
มาพี่ ดูนี่ ในเครื่องบินนั่นเด้ ได้ตัวจองโน่
ได้อันโดนได้เนาะ คักแล้วนี่ ว้าวทุก สูงอะไรทุกคนแนมลงไป
เอาเรื่องเขาอยู่ เขาอยู่มีดไม้น้อยเนาะ
อืม เป็นอะไรได้ขึ้นมา ขึ้นมาถึงแล้ว บรรยากาศดีเลยเนาะ โอ้เถอะ ถือว่ามานี่เป็นครั้งแรกเลยนะที่ว่าเฮาได้ขึ้นมาในนี่นะ คือมาแต่ละเทื่อก็บ่ฮอดทุกคน มามีแต่ฮอดสำได้สำนึงแล้วก็ลบ ว่าแต่ คือเฮาแนมเบิ่งแหละจะคือว่าอยู่ไกลนะแต่ก็ไกลเติบย่างมานี่ โอ้ แนมเบิ่งเป็นขอบอยู่เนาะแต่นั้นเนาะมีแต่ผู้เนาะ โอ้โธ่ โอ้สวยงามหลายทุกคน
เอาไหมแล้วเอาไหม
นี่เสียงนกฮ้องอยู่ลุมพู้นนะ โอ้เป็น สอกกินเข้าไปเนาะ อ่ะบัดนี้ก็เดี๋ยวเฮาสิได้พาทุกคนไปถ้ำไปเบิ่งถ้ำทุกคน อันนี้ยังบ่แม่นนะพูนถ้ำอยู่ทางนั้น
อ๋อครับอะไรเนาะ
โอ้ แม่นบ่ถ้ำถ้ำอยู่ไส เอออยู่นี่นี่นี่ ว่าแล้ว ข้อยว่าแต่อยู่ผู้ใด คือที่เฮาอยู่นี่ก็คือมันอยู่เทิงหลังคาแบบว่าหลังคาถ้ำ หลังคาถ้ำเนี่ยเพราะว่าถ้ำนี่มันอยู่หลุม นี่ก็เป็นลังลังถ้ำเลยอยู่เทิงนี่ เทิงถ้ำถ้ำมันอยู่หลุมเดี๋ยวสิพาทุกคนย่างลงไปเบิ่ง ทางลงฮะนี่ก็ชันลงเลยนะ แนมไปเนี่ยโอ้เถอะทางพวก เป็นแบบว่า จะคืออันอันนั้นต้นไม้นะ แนมเบิ่งแล้วเป็นคล้ายๆแบบว่าคือทะเลคือหยังไปเลยนะ โอ้นี่นะ โอ้ โอ้งามอยู่ได้ เป็นเพิ่งหินนะนี่ฮะมันทำ
เพิ่งหิน
เพิ่งหินที่ว่า
เขตเมืองวีระทั้งพีแหละเอิ้นว่าทำโพง
อืม
ธรรมดาสะเลาะมาแล้วมาอยู่นี่
เออ
อันนี้เขาสร้างเมื่อปีสองพันสิบสามอันนี้
อ๋อมีวางนอนขากะลีเนาะ
เออนั่นน่ะพวกมึง
อ่าสร้างปีสองพันสิบสามเพราะว่าทรงนั้นไม้ระเบิด
โอ้
ไม้ยู่ไม้ฮานี่ปูนแล้วเขามาสร้างไว้ สร้างเพื่อมาพักมาเศร้านะ แล้วมาหาโง่หาควายแล้วมาเศร้านี้
ไม่ไม่เพ่นยังดีจะมีเอ็ดก็
แค่น
อืม
อ่าถ้ำนี่เป็นถ้ำอันของอัน ทหารทิม ในสมัยก่อนนั่นแหละเป็นเป็นอันโกดังเก็บลูกปืนเขาเลย
เออ
เก็บลูกปืนลูกช้างเก็บนั่นเก็บนี่เขาแล้วเสบียงอาหาร นี่ก็เขาก็ไว้นี่ ลูกปืน โอเคได้แหละ
แต่ผมเป็นอะไร
โอ้โธ่ สวยงามขนาดเนาะเข้าข้างในก็
อืม
โอ้ข้างในเป็นโกนครับ
นอนได้เป็นสิบ สามสามสิบ ถือว่าทหารกองห้อยนี่นอนได้สบายอย่างนี้
อืม
เป็นเพิ่งหิน ทางพี่เอิญมาทำโพง ได้เทอร์โบยนต์
แน่เบิ่งจะคืออันเขาอันอันเอานี่เนาะจะคือสางไงเนาะ
คือสร้างเนาะแต่มันยังไง
ไม่เชื่ออะไร
แล้วก็บางท่านน่ะจะเขิงของไปเลยเออคือข้างนอกแล้วเข้ามีก้ามมานอก
พี่เชื่อ
อืม
พี่เชื่อประวัน
ได้เทอร์โบยนต์
ประวันพี่เชื่อเขารู้ข้างนอกเลย
นี่นี่แหละ
ก็เหม็น
โอ้มีอันดินรับฝ่าย
ได้เทอร์โบยนต์เขาเก็บเอาอย่างนั้นเด้มึงไปเช้านี่นะ
เอออันนี้ได้
เทอร์โบ
โอ้นี่ทุกคน
นักนะ
อืม
นักกะโอ้ย ว่า โอ้ยสามสิบโล สามสิบโล บนที่เขาไปเช้านี้ อยู่ฮั่นน่ะเขาเก็บมา
เออ
มันตั้งแต่ตกก็จะสมัย เขาก่อนปีเจ็ดสิบห้า นี่ก็แมนอันนี้ก็แมนเลย อันนี้เป็นอลูมิเนียม
โอ้ พวกเศษมันเนาะ
มันเสร็จไหม เพราะว่าน้ำหนักของอันนั้นนี่ มันจะเขาจะให้เธอเบานะแต่บางอันก็ก็จะหนัก
อืม
เพราะว่าห่างจากนี้ ไปประมาณสัก อ่าหนึ่งกิโลไปๆก็จะบอลย่นตก เพราะว่าเขายิงอยู่บอลท่าทางลาวเด้ เมืองวัง
โอ้
มันมันตกอยู่นี่
คือประคองมันเนาะ
คลองมาตกอยู่นี่ และก้อนก้อนขี้โง่นี่มีไหมเพื่อนได้เขาจะมาเฮ็ดอันนู้นยุ่งดิ
เออ
อ่า เขาก็มานอนนี่
เออเด้เพิ่นจูดเนาะ
จูดแล้ว
โอ้
เพิ่นไปหาตอนนี้มีครบเพิ่นหมู่เดียวกันนี่แหละไปหาแล่น หมู่เดียวกันนี่ ไปหาแล่น
คือเครื่องของในนี่ครบเลยเนาะ
ครบหมด
เขาปะไว้นี่มีหมอมีหยัง
แล้วก็มีข้อไก่นี่สมมติว่าได้ได้อ่าสัตว์มาปุ๊บไปมาคักไว้ที่ได้ไก่ป่ามาคักอยู่นี่ได้แล่นไปมาคักไว้นี่
เออ
นะ ก็มีฮู้ว่ามีแล่นอยู่บ่ ว้าย
บ่มีเนาะเออแต่แป้งนัวมีเกลือมีหยังเรียบร้อยเนาะ
มี มีมาเข้ามีเร็วเลย
เออหม้อหยังก็มี
ก็มอแหะแต่กระโปะมาอยู่นี่มืดเลย
เออครบ
แต่ก่อนจะมานอนอยู่นี่แหละแต่พอมาฮอดแล้วย่านแต่ก่อนมีสนะใช่นอนมีโอ้จักพี่เลอพี่ยา
เออลายเลย
ก็เลยมีนอนเพราะมันไกลจากน้ำเด้
อืม
ไกลจากน้ำก็เลยมีมีข้ามมานอนตัวนี้นี่ บอนที่อันน่ะน้ำมันสิยานลงมาเนาะปุ๊บแล้วมันมีห้อนี้แล้วมันมันยัดตรงนี้
เออ
นะน้ำมีกันน้ำย้อย
โอ้อันนี้เพิ่น เอาปูนมาใช้นี่ฮะแม่นบ่
ปูนแหละ
เออนี่นี่นี่เพิ่นเอาปูนมา
ปูน
ปั่นใช้ตัวนี้
อืม
กันน้ำ
กันน้ำไว้ให้มันน้ำยอดลงไป
เอ อ
มาไล่ไปเพิ่มไล่
มันก็โอเคเลย
เจ้าน้ำกินนะ
อ่ะเดี๋ยวบัดนี้เราเดินทาง ขึ้นไป แถวนี้นะ โอ้แถวนี้ก็สามารถหลบฝนได้คือกันทุกคน โอ้สวยงามนะ อืม อ๋อ นี่พอบันดองอยู่เทิงละ ขึ้นไปเทิงละ โอ้ธรรมศาสตร์นี่สวยงามหลายทุกคน เบิ่งหินกัน โอ้ ทีมงานเขาขึ้นไปยังกันนะ
สัญญาณ
ขึ้นไปหาสัญญาณปาดโถ ทีมงานเขาก็ขึ้นต้นไม้หาสัญญาณเลยนะ
โอ้แนมบึงแน่
นี่วางอยู่นี่ถือว่า สวยงามนะทุกคน เป็นวางจุดชมวิวได้ดีเลยแถวนี้นะ คือมันสูงเนี่ยมันเป็น คือนาผา เป็นเหวลงไปนะ ต้นนั้นยังก่อนนี่ฮะ
มีหัวต้นไปเลยนะแต่ว่างาม
เอองามมันเลยเป็นห่มเป็นหยังคักกะลีได้
มันสวย
มาลงนี่ฮะลงใช่ลงนี้บ่ โอ้
ตรงนี้
เดี๋ยวเราปีนลงนี้นะทุกคน นี่คือทางลงนะ
งามมันฮักคนนี้
ว้าบ่ฮักดอกป๊าดโธ่ ยังผัดแหนมมึงเป็นตะตกหมกตกใจแท้ <laughs> ป๊าดโธ่
เลยเคยหลายเด้อดูมัน
โอ้
มันจะนี่บ่ลง
ออกมาทางนี้ก็แนมเบิ่งว้าวโธ่สวยงามนะทุกคน เป็นขอบเลยแนมเบิ่ง ลมก็แห้งนะอยู่เทิง
พุดได้ป่วยเนาะ นี่ยามอะไร
เชื่อเลยเกินไหม
นี่ พักผ่อนหน่อยหนึ่งแล้วทีมงานเขาก็ลงไปละ ลงไปก่อนละ
ยุ่งเลยอาจจะก็ยามกูอยู่
หามึงเด้อหน่อไม้เนี่ย
หาไปเห็นแล้วได้หน่อไม้อยู่ดิ
เออเยอะ
โอ้โหเบิ่งได้
บงนะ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  บงนะ
พ่อเหม็นขี้บิงนี่
โอ้
อืม
มีขี่บอกขี่บิงอีกบ่
อ้าวเอาก็ลงบาดเลย ทำนี่มันเป็นทำ น้องไม้นี่เก็บอายุพุ่นไปเลยพุ่นทางไปพุ่นแห่งหลาย ที่ค้านถือมือได้ ไก อืมอืม เอ้ย เอาเลย
โอ้มันเป็นทางลงง่ายอยู่ อ่ะ นี่ก็ ลงมาเรียบร้อยนะ ลงมาทางหลุมนี่ก็แถวนั้นก็มีคนอยู่อีกนะทุกคน แถวนั้น
คือมันที่แบบ ที่หินแบบ มีห่อนะ
มันพริกเนาะ
โอ้ ทางเทิงนี่ก็เป็น อันน่ะเป็นสารเยินออกมานะ
มะกอกอันนี้มีท่านซุกเดินหน้านี่มันจะซุกมะกอก กินแห้งดำๆก็
อ่ะ มื้อนี้ก็มาก็บ่มีหยังนะคือ มาหาเลาะมาหาเที่ยวเบิ่ง เที่ยวชมบรรยากาศหรือว่า เที่ยวชม แบบธรรมชาติที่ว่าเพิ่นสร้างขึ้นมาเองนั่นแหละอยู่แถวนี้บ่คือนักรบนี่เนาะ โอ้
เอออ่ะทำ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 
เนื้อกินนี่เนาะนะ
ทีเดียว
ยังเนาะ
ฮะ
กินบงบง
เออเอามาบกเข้าไปในหันบ่ นูอะไรนะหันเสย โอ้ ทางเทิงพุ่นนะจุดที่เฮาขึ้นไปตะกี้นี่ที่เฮาขึ้นไปอยู่นะ อ่ะแล้วก็สำหรับคลิปนี้เฮาก็สิได้จบเพียงส่ำนี้แหละทุกคน แล้วคลิปหน้าพบกันใหม่นี่ก็เฮาสิได้เดินทางไปก็ อีกประมาณสองลักนั่นแหละทุกคนกลับไปที่พักเฮาแล้วเฮาก็สิได้ไปอยู่วังใหม่นะ เดี๋ยวจังได้ก็ฝากติดตามเนาะว่า เฮาสิได้ไปอยู่บ่อนใดแหน่ อ่ะแล้วก็สำหรับคลิปนี้ก็ขอขอบใจผู้ที่เข้ามากดติดตามหรือว่าแล้วก็คนที่ยังบ่ได้ติดตามนั่นแหละ ที่เขาแวะเข้ามารับชมก็ขอบมกขอบใจหลายๆ นี่ก็พากันย่างไปรีบๆนะ ฮะบ๊ายบายทุกคนบรรยากาศที่เฮาถ่ายทอดให้ทุกคนนะครับชมก็สิประมาณนี้แหละทุกคน หมากกระบกนะ ต่ำๆกกมัน